ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับในช่องมนบ่าวอิสานพากินครับพี่น้องวันนี้พาพี่พาน้องมากินนี่นะครับผม ตำกุ้งสด ปลาแซลมอนครับพี่น้องมาแซ่บๆนัวๆนำกันนะครับ จวดจานแห้งพี่น้อง ตำใส่ครับปลาแซลมอนพี่น้อง มันสิออกจืดๆเนี่ยจักหน่อยปลาแซลมอนต้อง ตำส้มตำเผ็ดๆจังสิเข้ากัน <laughs> เอาบักเขือ เขือหล่น สงสัยมันอยากให้กิน <laughs> ไม่ยอมกินจักเทื่อมันโดดลงจานจ้ะ บักหุ่งก็กรอบดีครับ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องกุ้งสุกไอ้กุ้งสด บ่ได้กินโดนแล้ว
ตั้งแต่โควิดเด้
ตั้งข่าวโควิด กินยามใดก็แซ่บคือเก่า ม่วนใส่กัน โอ้คักคัก <laughs> ถ้าให้เอานี่ครับก้อย เนื้อปลาแซลมอนกับ เนื้อปลาค่อมาก้อยโอ้เลือกปลาค่อเด้อพี่น้อง <laughs> ความแซ่บต่างกัน
แล้วแต่ผู้มัก
<laughs> แล้วแต่ผู้มักเจ้า ส่วนผมมักแต่อาหารอีสาน มักไผมักมันคือว่าเนี่ย พี่น้อง เออ มียุงบินผ่านเสย อย่าเข้ากล้องนำบ่ ใส่กับบักกอกพี่น้อง จวดจัด กินยังแซ่บเลย กินแล้วหยุดบ่ได้เนาะ <laughs> พี่น้อง เส้นบักหุ่งกรึบๆดีครับ ว้าว คำสุดท้ายพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมก็มากินส้มตำกุ้งสดปลาแซลมอนเนาะ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ถ้ามักคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับพี่น้อง สิได้มีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไป การกินอาจสิบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับผม